สวัสดีครั
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่พวกเรา Channel Fanboy ครับ
เย
กลับ้ คลิปนี้ recap จ้ะ คนกลาง น้องอะ EP ที่หนึ่ง
เกลียดเอ็กเซนมาก
อ้าวเราก็ต้องเอาให้มันแบบว่า ให้เหมาะสมกับ คุณพีม
อืมอืม
คุณพีมเมนฉันปักละ
อืม
เพราะคน
นี่
สีสังคมเล่นดนตรีเพราะ
พอตอนแรกอ่ะคนกลางอ่ะนึกถึงอะไรรู้ป่ะ <laughs> นึกถึงพี่มาช่าเลย
ทำไมอ่ะ
ก็ละครไอ้หนังเรื่องคนกลางไง ห้าแพร่งนะ
อ๋อ
เอ้ยสี่แพร่งอ่ะ
สีแท่ง
อ๋ออ๋อ เออแต่ว่าอันนั้นไม่อันนั้นมันคนกลางเฉยๆถูกป่ะแต่อันนี้คนกลางร้องอ่ะ
เออ
อืม
โอเค เรามา
ก็ EP หนึ่งอ่ะเนาะมันก็เป็นการปูตัวละคร
ปูตัว
ถูก
ให้เราเห็นว่า
ละคร
ถูกต้อง
อะไรแบบ มีตัวละครอะไรบ้างหน้าที่การงานฐานะทางบ้านเป็นยังไง
อืม
อ่า
เนาะ
เรามา recap โดยการ ที่เรามาทบทวนกันดีกว่าว่าแต่ละตัวละครเป็นยังไง
อืมเริ่มจากกล้องก่อนเลยอืม
เปิดเรื่องมาเลย กล้อง
กล้องเราดูแล้วคือเป็นลูกมหาเศรษฐีแหละ
เป็นลูกของแม่ปิ่นแม่ปิ่นชื่ออะไรนะวีนัส
อืม
เออก็ดูแล้วน่าจะเป็นคนรวยอ่ะเป็นลูกคนรวย
นัก นักการเมืองใช่ป่ะ
เออลูกคนรวย
แล้วกำลังจะ
ลูกคนรวยที่กำลังจะปูทางเข้าการเมือง
เข้าไปเล่นกัน เออ
แต่ว่าเล่นการเมืองโอ้แต่ว่าเพิ่งรู้เหมือนกันเนอะว่ามาเล่นการเมืองแบบเนี้ย ต้องมีคนหนึ่งที่แบบเหมือนเป็นกุนซือในการวางทุกอย่างให้ทั้งหมด
ใช่ใช่ใช่
เออ มันก็ต้องมีแหละเพราะว่าเขา
ไม่งั้นมันจะมีปัญหากับการรับข้อมูลกับการส่งข้อมูลออกไปทุกอย่างต้องผ่านระบบการกรองก่อน
เออ
ไม่สามารถแพร่ออกไปได้เลย
อืม
ก็อย่างเหมือนคนไอ PR ที่โทรมาบอกว่าคุณวีนัทอย่าเพิ่งตอบโต้อะไรนะครับอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะ ให้ทางเราเป็นคนจัดการเพราะว่าเขาต้องมีทีมงานในการนู่นนั่นนี่ไง
ต้อง เออเพราะว่าตอบแบบหนึ่งผลกระทบไปแบบหนึ่งอาจจะกระทบ
อืม
ถูก
ชิ่งไปโดนอีกแบบหนึ่ง
ถูก
เพราะฉะนั้นไม่
ตอบผิดตอบถูก
เพราะทีมงานนี่
สามารถนะจ๊ะ
ขึ้นมาปุ๊บกลายเป็นเรื่องใหญ่อีกอะไรอย่างงี้
ถูก
อืมเพราะทีมงานนี้ต้องไว้ใจได้
อืม
มากๆเลยเนอะ
ถูกถูกถูก
ใช่ใช่
ไม่งั้นคือแบบพัง
ก็โดยส่วนใหญ่ก็ผ่านของพีอาร์นี่แหละ
เขามีทีมเนาะไม่งั้นเขามีหมดเลยไม่เห็นเหรอทีมกฎหมายทีม
อืม
PR ทีม marketing ทีมอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะเต็ม่
ใช ใช
มี
่
อืม อืมเขา
โห
คือเราก็เห็น
ก็มี
ง่าย
แล้วว่าเขาปูมาสำหรับการที่จะ ลงการเมือง
อืม
อืม
แต่
ใช่
ในบางอันที่พอซีรีส์มัน run ไปอ่ะมันก็แอบมีความประหลาดประหลาดอย่างเช่นว่าตอน part สุดท้ายเห็นปะ ที่โอมกับนานี้พูดถึงอ่ะหรือว่าเพราะว่าจำได้ไหมล่ะที่เหมือนกับบอกว่าแม่ปิ่นเป็นคนจัดการทั้งสามคนอะ
ลูกตัวเองอะเหรอ
อืม
เออซึ่งแบบเอ๊ะ
อ๋อ
ตกลงตกลงมันคือยังไงตกลงคือแม่ที่เอาแต่ตัวเองหรือเปล่า
เออเออเพิ่งเรายังก็ไม่รู้เนาะว่าไอ้เรื่องเนี้ยแหละว่าจัดการแบบยังไงคือที่เรียกว่าจัดการ
เออ ใช
เออ่
แล้วก็ดูท่าทางคือแม่ปิ่นก็น่าจะประมาณแบบ เลิกกับพ่อของโอม
อืม
อืม
หรือหรืออาจจะไม่ได้เลิกโดยร้อย
อืม
เพราะมันมีเห็นพระราชาที่เป็นยูทขับแล้วก็เดินไปจับมือซึ่งแบบมันก็มีความพูดแบบกำกวม
และที่ เออที่พูดถึงว่าเขาจะกลับมาแล้วอะไรเงี้ยเออซึ่งพูดไปอันเนี้ยเออ
เอออะไรอย่างเงี้ยก็แบบอะไร อ่ะ
มันเลยทำให้เราต้องอยากรู้ไปเลยว่าใครนะ ที่เป็นเล่นตัวนี้แล้วใครกันจะกลับมาแล้วมา
ที่กำลังจะกลับมาถูกไหมเออ
เพื่ออะไรเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
คือต้องเจอหน้าแล้วต้องรู้สึกว่าเป็นเบอร์ใหญ่ด้วยนะ
เออ
อืมต้องเป็นคน
ใช่เพราะแม่พูด
เออ
ที่แบบว่า manipulate ได้ทุก
ถึงขนาดนี้นะ
เอ
อย่า
อ
ง
เขาสามารถทำทุกอย่างแก้ปัญหาได้ทุกอย่างด้วยความรวดเร็วอย่างเงี้ย
เออมันต้องเบอร์ใหญ่นะ ไม่ใช่เปิดมาเป็นพรหมพีอย่างนี้นะไม่ใช่นะ
เออ
ตอนนี้นึกถึงใครรู้ไหมนึกถึงอาตู่
ใครใครใคร
นพพล
อูไม่น่าขนาดนั้นถ้าตู่เราต้องเห็นใน pilot หรือเห็นอะไร
เออ
เอาเหรอ
trailer ไปบ้างแล้วแหละไม่น่าใช่หรอก
เออถ้างั้นไม่เห็นไม่รู้เลยอ่ะ
ถูกปะล่ะ
เออ
อืม
อ่ะเสร็จแล้ว
อ่ะ มาตัวต่อไป
ตัวต่อไป ลีเพราะว่าเขามาเจอ
พาลี แต่พาลีเนี่ย
กันตอนนี้
เรายังไม่รู้ background ครอบครัวเขา
อืม
เนาะเราไม่รู้เลยเราไม่ค่อยรู้ว่าพูดถ้า
เออ
ไม่มี background เป็นศูนย์
จากอันเนี้ยคือเห็ นแค่ว่าเขาเป็นเพื่อนกับโอเอ้ยเป็นเพื่อนกับกล้องแค่นั้นเลย
แล้วทำไมเขาถึงต้องกลัวเวลาที่แบบว่าแม่ของกล้องมาแล้วจะมาเจอเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็พ่อแม่ของก้องเป็นคนฉะเรื่องของเขาที่เขาไปเอากับน้องสาวโอมไง
เออน้องสาวกล้องไงคือถ้าให้เดานะคือ
น้องสาวก้องชื่ออะไรวะ
เออจำไม่ได้
ยังไม่มีการจำชื่อไม่ได้เออ
ก็คือนั่นแหละก็คือน่าจะปัญหาเรื่องน้องสาวกล้องนั่นแหละ
อืม
ก็ดูทรงแล้วว่าน่าจะโดนมาหนัก
คือเรา
พาลี
เห็น character นานี้ชัดเจนนะ
อืม
อืม
ขี้เอานะเนี่ย อันนี้พูดตามตรง
ก็ถ้าที่ไปอ่านตามบุคลิกตัวละครมาคือเขาเป็นเพย์บอยไง
อ่า
เออ
เอาไปทั่วอะไรอย่างนี้ก็ขนาดเปิดตัวมาเห็นปะล่ะ
เออ
โดนไล่ผัวเขาไล่ตีมาเมียใครเขาไม่สนใจแล้วกูจะเอาอย่างเดียวแล้วนะเห็นปะ
เออ เออ
แต่อันนี้มีคำถาม
ว่า
ว่า ทุกคนคิดว่าที่เขานัดให้กล้องอ่ะ มาแก้บน
อืม
อันนี้เป็นแผนของเขา หรือว่ามันบังเอิญ จริง
จริงๆแก้บนน่าจะเป็นเรื่องจริง แต่อีที่โดนดักโดนต้องกระโดดระเบียงเนี่ย อันนี้เกินคาด
เออ
ๆเออเหรอ
ใช่คนบนน่ะในพี่อย่าคิดว่าคนบนน่ะคือตัวพาลีเป็นคนบนว่าจะมาวิ่งแก้บนตรงนี้
เออ เออ เออ
ซึ่งตรงนั้นน่ะอาจจะมีศาลอะไรของเขาก็ไม่รู้อยู่ซึ่งอาจจะอยู่ใกล้ที่พักนานี้ไง
เออ
อะไรอย่างนี้แล้วอ่ะกล้องมันก็ต้อง ทำอ่ะเพื่อนบนไว้แล้วว่า
อืม
เออ
มาแก้วิ่งแต่จริงๆถ้าบนนะน่าจะบนวิ่งแก้ผ้ากันสองคนถูกปะล่ะ
ใช่
เออ อะไรอย่างนี้
ตอนแรกแอบคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเขาวางแผนเอาไว้ว่าให้วิ่งมาตรงนี้พอดีแล้วเขาจะได้โดดลงไป พอดีอะไรเงี้ย
โอ้ยมันจะรู้ล่วงหน้าเลยแล้วว่าผัวเขาจะมา
เออว่าเออว่าผัวเขาจะมาตามยิงขนาดนั้นนะ
โอ้มา
เออ
แล้วถือไม้กระบองมาเลย
เออ
เออไม้เบสบอล
พี่
งง
พร้อม
คนนี้จำ
นะ
ตี
หน้าได้ เรื่อง
ที่
อะไรนะ
ที่ต่อยที่ต่อยสารวัตรอะฉันจำได้
เออ
<laughs>
<laughs> ที่ต่อยสารวัตรในห้องน้ำอ่ะฉันยังจำหน้าได้อยู่
ใช่ใช่ใช่เออเออ แล้วตำรวจก็มาแล้วนายงงมากทำไมตำรวจไม่รวบ
เออแต่ฉันงงตำรวจเหมือนกัน
เออมาจากไหนอะแล้วใครแจ้ง
ตำรวจ เขาทำตามหน้าที่ไงก็คือชาวบ้านแจ้งความแค่เรื่องอนาจาร <laughs> ไม่ได้แจ้งความเรื่องต่อยตี
เห็นถือไม้กระบองมาแบบโอ้โหแบบ
งงเออถือไม้เหวี่ยงมาขนาดนั้นน่ะตำรวจไม่ทำอะไรหน่อยเลย
อืมก็คิดว่ามาไล่ตีอนาจารไง
ฝากไว้ก่อนมึง
อ๋ออาจจะแบบว่ามาตีพวก
คิดได้คิดได้ เออ
อนาจารอย่างนี้
อนาจารแบบคนเห็นใครก็เอาไม้ไล่ตีอย่างเงี้ย
ก็เลยไม่อะไร อ่ะโอเค อ่ะโอเคเหตุผลฟังขึ้น
อืม
เออ
เอออันเนี้ยที่แบบว่าเอ๊ะยังไงวะ
ถูกปะล่ะ เออ
เสร็จแล้วเขาก็ไปเจออีกตัวละครหนึ่ง
นั่นคือ
พี่พลอยแต่จำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไร
พี่พลอย เออพี่พลอยยังจำชื่อไม่ได้ขออภัยท่านผู้ฟังด้วยท่านผู้ชมด้วย
ท่านผู้ชม เออเขาไปเจอที่โรงพักแต่ก็ไม่รู้ว่าพี่พลอยไปทำอะไรที่โรงพัก
ไปทำอะไรเพราะว่ามีซองอะไรก็ไม่รู้กันเนาะ
อืม
เหมือนน่าจะประกันตัวใครสักคน
ใช่
หนึ่ง
หรือไปทำเรื่องอะไรสักอย่างอะ ยังไม่รู้ไม่อะไรแปะไว้ก่อน
อืม เพราะว่าถ้า
แต่สิ่งที่เราชอบสายตานางจังเลยอะตอนที่นางเล่นสายตาแค่ตั้งแต่เริ่มที่โรงพักเลยอะ
อุ้ย
ก็คือถ้านานี้เป็นนานี้คือเพย์บอยฝั่งผู้ชายก็คือเนี่ยพี่บอยก็จะเป็น
เคลียร์ท่าทางใด
playgirl ไง
ๆอืม
เออ
ดูทรงอะแบบ
เพื่อนนานี้
พอเห็นกล้องครั้งแรกปุ๊บ
เพื่อนนานี้แต่อยากได้กล้องทันที
เออพอเห็นกล้องปุ๊บก็คืออยากได้เลยอ่ะ
อ่ะเสื้อถอดเสื้อให้ ให้กล้องว่ะ
ทั้งที่ตรงนั้นเพื่อนก็ยืนแก้ผ้าอยู่นะ
เออ
<laughs> อีกคนที่ขึ้นชื่อเขาเป็นเพื่อนนะ <laughs> ก็ยืนหนาวอยู่เห็นป่ะยืนแบบ
ไม่ได้จ้ะ ไม่ใช่ค่ะสิ่งที่ต้องสำคัญก็คือผู้ชายต้องได้ก่อน
อ๋อเพื่อน
เพื่อนต้องรอ
ถูก
อดทนเอา
ไป
เพื่อนอดทนได้ใช่ไหม
ถูกต้อง
พี่พลอยทำถูกแล้ว
ถูกต้อง เอา
เพราะถ้าเป็นเราเราก็ <laughs>
ไว้
อย่ามาบอกว่าเป็นเรา
เออเจ๊จุกทำไมเป็นแบบนี้
อย่ามาใช้คำว่าเราแชมป์
อย่าให้ฉันเห็นนะ <laughs> อย่าให้ฉันเห็นนะ
อุ้ย
ฉันจะเอามาพูดต่อมันไม่ใช่
อุ้ย
อ้าว <laughs> อ้าวเอาจริงๆคือเราเพิ่งเจอครั้งแรกอ่ะเราไม่มีทางที่จะยื่นเสื้อให้คนนี้หรอกถ้าเป็นเราอ่ะเราต้องยื่นให้เพื่อนเราสิ
เอา นะ เออ เออ
no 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 เชื่อเถอะ
เออทีนี้ no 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 ว่ะคนทีนี้
เชื่อเถอะ
no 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 ว่ะ
อ่ะสมมติถ้าทำแบบไม่คิดอะไรจริงๆนะเราจะแบบเฮ้ยคนเนี้ยเรารู้ว่าเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนเราอีกทีอ่ะ นึกออกปะเราจะ
ก็ใช่แต่เพื่อนเราก็แก้ผ้าทั้งคู่ถาม
อ๋อแต่
เอื้อเฟื้อ
ว่าเราต้องให้เพื่อนก่อนส
โนจ้าเชื่อเธอแชมป์ต้องใช้แชมป์ต้องฟังเชื่อเธอของพี่ด้วย
ิ
คือต่อให้ คือเจอกันครั้งแรกนะเว้ยคือครั้งแรกที่เจอผู้ชายคนนี้แล้วยืนอยู่กับเพื่อนที่เรารู้จักกันมาซึ่งเราอาจจะเป็นเพื่อนสนิทก็ได้
เออ
คุณจะไปยื่นให้ใครก็ไม่รู้เหรอเสื้อ
ไม่ด้วยความที่เพื่อนเรามันเป็นเพื่อนเราที่สนิทกันมาแล้วไงเพราะฉะนั้นเราสนิทกันแล้วอ่ะเราอะไรก็ได้อ่ะ
ไม่ถ้ายิ่งสนิทมาเราจะ ไม่ใช่อ่ะไม่ได้
อะไรก็ได้แต่ว่าคนนี้คือแบบเฮ้ย
คือแล้ว
เป็นคนแบบเป็น
ถ้ายิ่งเสื้อมีอยู่ตัวเดียวด้วยอ่ะยังไงกูก็ยื่นให้เพื่อนกูก่อน
เออยังไงเพื่อนต้องเออเพื่อนต้องได้ก่อน อันเนี้ยผู้ชายได้ก่อนอ้นเข้าใจไว้ด้วย
เออ
เขาแปะหน้าไว้แบบนั้นจบค่ะผ่าน
ทุกคน
ผู้
คอมเมนต์ว่าผู้ชายได้ก่อนหรือเพื่อนได้ก่อน
ผู้ชายแปลกหน้าด้วยนะ
เออ
เนี่ย คือถ้าเกิดว่าเออเคยเจอกันแล้วเป็นเพื่อนของไอ้คนเนี้ยเคยเจอกันบ่อยเออยังพอเข้าใจได้นะ
ไม่หรอกเดี๋ยว
แต่อันนี้คือเพิ่งเคยเจอหน้าครั้งแรก
ไม่หรอกเดี๋ยวถ้าแฟนชอบบอกอ๋อพอดีเป็นพอดีเป็นพอดีเป็นเออกล้องไงเป็นพี่โอมค่ะให้ค่ะ
ใครอยู่ทีม ใครอยู่ทีมผู้ชายได้ก่อนกดหนึ่งใครอยู่ทีมเพื่อนได้ก่อนกดสอง
อุ้ย อุ้ย
อ่าพวกว่ะพี่เอก
ฉันมั่นใจฉันมั่นใจ
เออ
คือตรงนี้สู้ไม่ได้ไงเพราะเราสองไงนางหนึ่งไง
เออ
ลา
เออ
เออ
หาบอก
นางก็เลยไปหาพวก
เออเออ
เออ
ไม่แต่เราชอบชอบน้องพี่พลอยเล่นคือแบบเล่นแล้วรู้สึกได้เลยว่าเออฉันอยากได้
อ่ะ
แล้วชอบอีกซีนหนึ่งก็คือซีนตรงที่ทวงเสื้อโอกล้องอ่ะ
โอ
โอ้
ชอ้ บ
คือเหมือนเห็นว่ากล้องกำลังเริ่มสนใจแต้มใช่ไหม
เออ
โอ้โหกล้องอย่าลืมเอาเสื้อเมื่อวานมาคืนด้วยนะ
โอ้โห
แรงมากนะประโยคนี้อะ การตีนสุดฤทธิ์อ่ะ
มันคือการแสดงความเจ้าเข้าเจ้าของ
เออ คือคนฟังแต้มถ้าแต้มฟังแต้มก็จะคิดว่าอ้าวเมื่อคืนสองคนนี้อยู่ด้วยกันนี่ว่าอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแบบ เออแต่อันนั้นคือไม่คิดอะไรไง
แต่แต้มไม่คิดอะไรเพราะแต้มใส
เออ
อืม
แต้มยาบาหยันล้างสมองหมดแล้วไง
เออ
ๆแต้มใสๆเพราะฉะนั้น
อ่ะทีนี้ก็ไปแต้มเลย
อ่ะ
อ่ะ
แต้มดูแล้วน่าจะเป็นเด็กเรียนเนาะเด็กตั้งใจเรียนอ่ะ
แต้ม
แต้มเป็นเด็กเรียนเด็กดีอยู่หนึ่งคนในกองเนี้ย
ถูก
ในกอง Wednesday Club เอ้ย
อืม
ในกลุ่ม Wednesday Club เนี่ยเออน่าจะแต้ม
เออในกองเนี้ย
อืม
เป็นเดียวที่เป็นเด็กดีที่สุด
อืม เออคือในความนั้นๆเนี่ยพอมันมีย่าที่เข้มงวดอ่ะ
อืม
อืม
เด็กมันก็ไม่ได้ออกนอกกรอบหรอก เพราะเห็นปรายาชอดซะขนาดนั้นนะ
แต่
แล้ว
คนยุคเบบี้บูมเมอร์จะเป็นแบบนี้เนาะ
ย่าโมโหอะไรก่อนแค่ลืมซื้อต้นหอมแค่ย่าแบบ โอ้โหแทบจะเอามีดปาแล้วนะ
เป็นแบบนี้แหละ
ปา คือย่าใส่ในต้มยำหรือในยำมันไม่ใส่ต้นหอมก็กินได้
อะไร
อุ้ย
เหมือนอะไรที่นึกขึ้นได้ก็จะหยิบเรื่องนั้นมาด่า มาว่าก่อน
<laughs> ไม่แต่กำลังงงแค่ว่า
เพื่อที่จะแบบว่า
หลานน่ะอยากให้พ่อมารับแค่นั้นเองนะคือแล้วทำไมย่าถึงต้องโมโหตอนแรกอะนึกว่าคนนี้เป็นยายตอนแรกเลยนะที่แต้มยืนคุยโทรศัพท์กับพ่ออะ ที่บอกว่าเมื่อไหร่พ่อจะมารับหนูสักทีนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย
ตอนแรกคิดว่าเป็นแม่ด้วยซ้ำไป
อ่ะก็คิดว่า อ๋อไม่ได้คิดว่าเป็นแม่เพราะในตัวอย่างอะเห็นว่าเป็นพี่ปานบ้าเป็นแม่
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าตอนแรกคิดว่าเนี่ยคือยายคือเป็นแม่ของพี่ปานอะไรเงี้ยก็เลย
อืม
อืม
อาจจะโมโหไงที่หลานอยากจะไปอยู่กับลูกเขยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่สรุปแล้วเป็นย่าแล้วย่าจะโมโหทำไมเขาจะไปอยู่กับพ่ออะ
อืม
เหมือนกับสุดท้ายแล้ว
แล้วโมโหแบบ
ก็กูเลี้ยงของกูมากูดูแลของกู
โมโหเต็มที่มาก
อ่ะ
มามึงจะเป็นหาอะไรนักหนา ตอบแทนให้อะ
โมโหแบบเต็มมากด้วยนะย่า <laughs> แบบ
เอ
โอ้ ปวดหัว
อย่าเป็นพี่อ้อยพี่ชอตค่ะ
พอเถียงหน่อย พอเถียงหน่อยก็จะแบบสมบัติสำนวนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ปีกมึงปีกกล้าขาแข็งแล้วใช่ไหม
เออ
<laughs>
บอกแค่กูหายใจก็ผิดแล้ว
มาแบบเต็ม
เออเออ
ค่ะ
ที่มาก
เออ แต่ว่าพอดูอย่างเงี้ยแล้วเรามีความรู้สึกว่าแต้มอ่ะ <coughs> ถ้าให้เดานะเหมือนแต้มเป็นคนเดียวที่เป็นสีขาวที่มาอยู่ในกลุ่มของ
กลุ่มสีเทา
เออสิ
สีต่างๆมากกว่า เพราะว่าเออถ้าดูจากตอนที่เป็นไตเติลเพลงอะเนอะ
อืม
เขาจะเขียนว่า นี่เอามาจากนิยายเรื่องอะไรแล้วมันชื่อเรื่องว่าตุ๊กตาแต้มสี
ก็อาจจะแต้มแค่สีเทาก็ได้ปะ
อืม
ตอนนั้นที่เห็นเนี่ยมันก็เลยคิดว่า
อืม
แล้วเขาก็ใช้ตัวเอกที่เป็นน้องฟิล์มอะชื่อแต้มพอดี ก็เลยมองว่าอ๋อแต้มที่เป็นสีขาวเนี่ยดันมาอยู่ในกลุ่มที่มันมี
อืม
เออ
สีต่างๆหรืออาจจะสีเทาก็ได้
เอ้ยแต่ว่าตัวสตางค์เองอ่ะถ้าเท่าที่เราดูเขาก็ไม่ได้เป็นคนสีเทาเลยนะ
เออ
อืม
ณตอนนี้นะณปัจจุบันเนี่ยีเออดูแล้วเป็นคนดีอยู่ยังเป็นคนดีอยู่นะ
สตางค์ก็เป็นคนด
EP 1
เราจะพูดถึงส
เป็นคนดีตลอด
เราจะพูดถึงสตางค์เลยไหมล่ะ
ได้
ได้
เอ็นดูลูกมาถึงก็หมดตูดตั้งแต่เริ่มต้นเลยลูก
คือความเนี่ยคือเห็นอกเห็นใจคนอื่นอ่ะ
เออเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดค่ะ
เออความเห็นอกเห็นใจคนอื่นอ่ะเนี่ยเราเห็นเรา เลยมองว่าสตางค์ตัวละครของสตางค์อ่ะเป็นยังเป็นคนดีอยู่เพราะเขาเห็นอกเห็นใจคนอื่น
อืม
ยอมให้เด็ก
อืม
เขามีคอมเพชชั่นเออ
อ่ะที่ เออมาขายของได้ในร้านแล้วดันเกิดปัญหาว่าอีเด็กมันดันไปขโมยของเอ้ยขโมยเงินเจ้าของร้านอีก
ในแคชชีตรงแคชเชียร์อีกแล้วแถมขโมยกระเป๋าตังค์อีกเล
อืม เออิ
ศ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือไม่ได้แบบว่าแล้วก็ไม่ได้กด ฟัดเฟียดเด็กด้วยนะ
อืม
เราก็เลยมองว่าเอ้ยอีกตัวละครหนึ่งที่ณตอนเนี้ยเรายังเห็นว่า
อันเนี้ยจิตใจดีอันเนี้ยจิตใจดี
เออยังเป็นคนดีอยู่ แต่แค่เขาต้องทำงานกลางคืนแค่นั้นเอง
อืมเพื่อหา
อืม
อืม
ตังค์นู่นนี่เนาะ
หาเออค่าเช่า
หาตังค่าหอค่าเทอม
ค่าหอ
ค่าค่าค่าอยู่ค่ากินค่าเรียน
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างนี้เขาย้ายเข้าไปอยู่ใน
อืม
Wednesday Club เลยไม่ได้เหรอ มีโซฟงโซฟาให้
ไม่รู้ยังไม่รู้ไง
ก็ต้องถ้
นอน
ก็ต้องรอดูไง
ากล้องให้ย้ายก็น่าจะย้ายได้เพราะข้างบนชั้นบนก็มีห้องเห็นปะเมื่อกี้ตอนก่อนจบ
อืม
เออ
ก็มีห้อง
แต่คอนโดตอนนั้นคุ้นๆเนาะ
ยังไม่รู้ไงว่าเป็นใครแต่
เพราะว่าบ้านนั้นมันคือบ้านแม่กล้องไง
เออ
อืมอืม
แต่มาอยู่ก็ต้องให้กล้องอนุญาตก่อนปะล่ะต้องขอเจ้าของ
ก็ต้องรอดูแต่มีโอกาสนะเพราะว่ามันอาจจะเป็นโซนที่ตรงนั้นว่าเป็นที่เดียวที่อยู่ได้อ่ะอันอื่นคนอื่นเขายังพอมีที่อยู่
ก่อนไง หรือเขาจะไปอยู่กับพี่พลอยจริงเขาอยู่ไปอยู่กับพี่พลอยจริง
พี่พลอยเสร็จนานี้ไปแล้วจ้านานี้เสร็จเอ้ยไม่ใช่พี่พลอยเออพี่พลอยเสร็จโอมไปแล้วนี่
นี่
ไม่รู้ว่าโอมันจะเล่นด้วยหรือเปล่าก่อนเพราะว่ามันเหมือนมันมีใจกับแต้มอยู่ไง
เออ เออ
แต่ถ้าเมื่อกี้อ่ะตัวละครนั้นนะเป็นนานนี้อ่ะอาจจะเรียบร้อยไปแล้ว
เออ
แต่นี่เราไม่รู้ว่าโอมเรื่องแบบเนี้ยโอมมันระดับไหนไง
ใช
อื่ม
อืม
แล้วก็
มา
อ่า
อ่ะกลับ
ถึงคน
ทีนี้ก็ไป
เข้ามา
สำคัญ
คนสำคัญของป้าที่ป้าไม่อยู่
ประจำ เออ
พอวอ
ก็คือ คุณ ภูวินผู้เป็นเด็ก entertain
เอนเตอร์เทน
อืม
ต้องบอกว่ามีเสน่ห์เนาะ
ผมบอกเลยนะป้าจ่ายไม่ยั้งเลยนะเนี่ย ถ้าอีก1,000 เดี๋ยวป้าถ้าป้าอยู่ปุ๊บป้าจะโอนให้เลย50,000
มีเสน่ห์มากนะ
เนี่ยถ้า EP นี้ป้าดูแล้ว ภูวินหันไปมองรถเมื่อกี้นี่รถในฝันผมเลยนะป้าไปถอยรถคันใหม่แล้ว
ป้าซื้อละ
อืม
เออ
อืม
เชื่อได้ว่าป้าไปถอยรถคัน ใหม่แล้ว
ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้อวยเฉพาะภูวินนะเพราะว่าทุกคนน่ะเป็นเมนเราหมด
อืม
แต่คราวเนี้ยเนื่องด้วยที่คนอื่นๆอย่างเช่นโอมเช่นอะไรเอ่ยเราเคยเห็น character แบบนี้ของเขามาแล้ว
อืม
มันก็เลยไม่แปลกใจเท่าไหร่ แต่พอมาเห็นภูวินเนี่ยเราไม่เคยเห็นภูวินเล่นบทแบบนี้
อืม
แล้วมันทำพอมาเล่นแบบนี้ปุ๊บว่ามันดูมีเสน่ห์
มันว้าวมันว้าว
โดยเฉพาะสายตา เล่นสายตาได้แบบ แพรวๆ
<laughs>
นางดูนางดู นางดูเป็นเด็ก entertain จริงอ่ะ หมายถึงว่าพอเจอใครที่แบบว่าเป้าหมายอ่ะ
อันนี้
สายตาจะไปก่อนเลย
เห็นป่ะตอนเห็นพี่พลอยอ่ะ เห็นพี่พลอยตอนลินวายเห็นป่ะลินวาย
หรอ อ่าอ่าอ่า
อืม
วายไปปะเออใช่นั่นแหละ สายตา นางแบบอือหือ แล้วเหมือนล็อกเป้าแล้วว่าเออเหมือนล็อกเป้าอะ
กระริมกระเรีย เออ
อืมอืม
ว่าคนเนี้ยฉันต้องจับคนนี้ให้ได้อะไรประมาณอย่างเงี้ย
อืม
ส่วนตัวมีความรู้สึกว่าในแก๊งเนี่ยทั้งหมดนะภูวินน่ะร้ายร้ายสุด
ร้ายในแง่ไหน
ร้ายในแง
เออ่
หลายๆอย่าง เช่นเช่นหนึ่งอะเรื่องนู่นเรื่องหวานเสน่ห์ใดๆเห็นปะอย่างนั้นนะ สองจำได้ไหมว่าพอตั้ง Wednesday Club เนี่ยคนที่ตั้งกฎคือเขา
คือมันจะเรียกว่า
กำลังกำลังมีความรู้สึกว่า เขาตั้งกฎมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไรบางอย่าง อย่างเช่นอาจจะ ความสนุกปั่นหัวเพื่อนในแก๊งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขามองเขาว่าดูรู้เราดูเรายังรู้ตั้งแต่แรกเลยว่า พี่พลอยเอยหรือแต้มเอยอ่ะจะต้องมีคนที่ มองรักแอบรักชอบกันอะไรอย่างเงี้ยรีบตั้งอย่างแรกเลย
เขาอาจจะแค่ ไม่อยากให้กลุ่มแตกหรือเปล่าเขาเลยตั้งมา
คือมันเป็น เรามองว่าอันเนี้ยมันน่าจะเป็น common ground อ่ะที่เหมือนกับแบบว่าเป็นกติกาวางกันไว้ก่อนคุยกันไว้ก่อนเพราะถ้าไม่งั้นมันต้องเป็นปัญหาอยู่แล้วว่าหนึ่งคือเด็กเข้ามหาลัยปีหนึ่งอ่ะ
อืม อืม
อืม
ทุกสิ่งเกิดขึ้นได้
ใช่
ฮอร์โมนพุ่งพล่าน
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสทั้งนั้นแหละที่จะเกิดขึ้นมันก็เลยมองในพูดในสไตล์เราก็ต้องยอมรับนะสิ่งที่ภูวินพูดมาทั้งหมดเนี่ย
มันคือ fact อะ
คือ
ถ้าเพื่อนมันเออเพื่อนมันเอากันเองมันกันเองเออมันก็จะกลายเป็น
มันคือแฟกต์ เพื่อนมันไม่ควรทำแบบนี้ เออ
อืม
ปัญหาที่มาทีหลังไง
ถูก
อืม
ถ้าเพื่อนเอากันเองก็จะเป็นด้วยรักและหักหลังนะจ๊ะ
<laughs> เรื่องหนึ่ง
ดูแลโอ้ถ้าดูแล้วนี่ไม่น่ารอด
แต่คือ เราต้องอย่าลืมตัวละครของเคนะ เรายังไม่รู้เลยนะว่าตัวละครเคเป็นคนดีหรือว่าเป็นคนร้ายลึก
คือเอาจริงๆนะถ้าว่าดูจากแบ็คอันนี้เฉยๆนะ เคเคอาจจะเป็นคนดี
อืม
เพราะว่าหนึ่งคือแม้กระทั่งหลวงพ่อยังต้องเอาตังค์ทุกอย่างทุกสิ่ง รวบเพื่อส่งไอ้นี่เรียน ก็แสดงว่ามันก็ต้องเป็นเด็กที่น่าจะเด็กเรียนประมาณหนึ่งหรือว่าเป็นความหวัง
น่าจะเรียนเก่งอะไรอย่างเงี้ย อืม
แต่เมื่อกี้อะ
สักอย่างหนึ่ง
จับสังเกตจับพิรุธได้นิดนึง พิรุธตรงที่พี่พลอย ตอนก่อนที่จะมารินวายอ่ะพี่พลอยเอากระเป๋าไปวางไว้ที่หน้าเคแล้วกล้องมันก็ไปจับที่กระเป๋าอ่ะ
อ่า อืม
ตัวละครของเคเนี่ย
มันต้องมีอะไรสิไม่งั้นทำไมกล้องจะต้องไปจับ ตอนที่เอากระเป๋าไปวางแล้วก็ไปจับสีกระเป๋าอะตอนวางบนโต๊ะอะจับทำไม
ไปถามผู้กำกับผู้กำกับบอกกูลืมเดี๋ยวกูตัดออกให้ก็ได้
ตัว
กูไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> เออกูไม่ได้คิดอะไรอย่างเยอะ
เหมือนเรื่องที่แล้วของพี่กูป่ะที่เราบอกว่ามีเงา
อะไรอ
สะท้อนอะอะไร
เออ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 
<laughs> ใช่
พี่กูอ๋อเปล่ากูไม่ได้คิดอะไร
กูลืม กูลืม
เมื่อเราตัวละครเคอะเขามีความทะเยอทะยาน
อืม
เออก็ดูจากที่บอกว่าจะไปคบเพื่อน
อยากได้ อยากมีแบบคนอื่น
เลย ที่ว่าเขา
อืม
เขา
อยากถีบตัวเองออกมาจาก
ออกมาจาก
คนนั้นเออ
ด้วย
วงวานนั้นเออ
แล้ว
เออ
วงเวียนนั้นแหละเออ
ก็ ลบคำสบประมาทของ
ของสองคนนั้น
AJJJ ใช
เออ
่
เออ
เท่านั้นเองซึ่ง คนแบบ เนี้ย ให้ทำอะไรเขาทำได้หมดนะ แอบน่า
จริง
จริง
กลัวอยู่ แอบน่ากลัวอยู่
จริง
ไม่
จริงคือ
ไม่แน่กระเป๋าใบนั้นอาจจะมีปืน ที่ใช้หมุนรูเล็ต
ก็มีไง
ไม่
เมื่อกี้เห็นป่ะ
กระเป๋าของพี่พลอยอาจจะเหลือแต่ปืนแล้วก็ได้อย่างอื่นไม่เหลือแล้วไง
เออ
แล้วอาจจะเป็นปืนที่ภูวินใช้ตอนแรกเลยก็ได้
ใช่ใช่ใช่อันเดียวกัน
ยิง แล้วยิงอะไรก็ไม่รู้
อ๋อหมายถึงตอนเปิดเรื่องใช่ไหม
ใช่
แล้ว
คุณวินลูก
คนที่ภูวินมันจะเลงมันคือเลงเคนะ ตอนเปิดเรื่องอะจำได้ป่ะตอนแล้วคนอื่นถึงวิ่งเข้ามาพวกโอมพวกงานนี้วิ่งเข้ามาจากมุมอื่นนะ
อืม อืม
ตอนที่ยื้อแย่งกันน่ะก็คือเคกับภูวินนะ
อืม เออ แต่ภูวินลูกมือสั่นขนาดนั้นแล้วยิงไม่ออกหรอกลูกเอ้ย
อืมต้องมีเรื่องอะไร นิดนึงนิดนึง
สั่นซะอืม
น่าเพราะว่าเห็นป่ะเออพอแชมป์พูดถึงตอนเปิดเรื่องมา
เออ
แย่งปืนอยู่กับเค
อืม
แสดงว่าเคกับภูวินมันต้องไม่กินเส้นกัน
ใช่ มีเรื่อง
ในอนาคตน่ะ
อืมเป็นไป
หรือทำ
แล้วมันคือ6
ได้
เดือนถูกป่ะ
ใช่
ใช่
หกเดือนเหตุการณ์หกเดือน
เพราะฉะนั้นเราอาจจะไปเห็นอีกทีหนึ่งก็นู่นนะ EP ปลายๆนู่นน่ะเพราะว่า
อืม
story มันคง run เริ่มจาก6 เดือนใช่ไหมแล้วก็ run ไปจนทั้งถึงวันที
ใช่ ไปจนถึง่วันนั้น
เกิดเหตุการณ์
อืม
มีใครอีกที่เรายังหล่นอยู่
เออนั่นน่ะ
ตัวละครน่าจะครบตัวละครน่าจะครบ
ตัวละครในกลุ่มในคลับอ่ะครบแหละ
อ่า
อืม แต่คราวเนี้ยเดี๋ยวต้องมาดูว่าความวุ่นวายในขนาดไหน
สิ่งที่เรา เออแต่เราชอบก็คือหนึ่งคือเรื่องเร็วดีปุ๊บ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 
ใช่ใช่ชอบ
อืม
ไม่ยืดไว้ไม่ยืด
ชอบการดำเนินเรื่องมันเร็ว
EP 1โอเคนะเดินเรื่องเร็วแนะนำตัวละคร
อืม เออ
เร็วทั้งที่ตัวละครเยอะเหมือนกัน
อืม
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 แต่ก็ background อาจจะน้อยไปนิดแต่ก็โอเคคงระยะเวลาหนึ่งให้เห็นก่อนว่ามันจะไปยังไงต่อ
อาจ จะเออปีพีนี้อาจจะปูของกล้องก่อนไงเพราะว่าตอน EP เนี้ย
อืม
อืม
เน้นหนักไปทางครอบครัวกล้องเนาะ
อืมก็ต้องรอดูต่อไปของนานิเนาะ
ใช่ใช่
ว่าจะเป็นยังไงเพราะเราเชื่อว่าน่าจะสองคนนี้เป็นตัว
ใช่
lead
เออใช่
อืม
ใช่ไหม
แล้วเขาเป็นเพื่อนสนิทกันไงแล้วคือสงสัยตรงที่ว่า
เออ
แม่เขาเรียกอะไรนะน้องกับนานี้อ่ะไม่รู้มีปัญหาอะไรกันแต่ก้องยังเลือกที่จะคบอยู่กับนานี้ไง
คือ
อืม
คือเท่าที่เดาก็คือน่าจะนานี้ไปเอาน้องสาวของก้องนั่นแหละ
เออแต่แม่อาจจะไม่ยอมอย่างนี้ใช่ไหมแต่นะแต่ตัวก้อง
แล้วมีเรื่องอะไรอ่ะก็คือเออแม่ก็ต้องรู้ว่าแบบเหมือนกับมีผู้ชายเข้ามาติดแล้วกลายเป็นว่ามันเป็นอย่างเงี้ยก็เลยมีปัญหาไง
เออ ตัวกล้องเองอาจจะแบบอาจจะ
อืม
ไม่มาย
ไม่ ได้ขัดขวางอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเออก็เลยยังเลือกที่จะคบอยู่ซึ่งดูทรงแล้วแม่น่าจะสั่งทั้งบ้านนะไม่ให้ไปยุ่งกับ
เออ
นานี้
น่าจะประมาณนั้น
ไม่ให้ไปยุ่งกับพาลี ก็เลยต้องแอบ
อืม
แอบไปหากัน ที่สองคนนี้มันก็เหมือนแฟนกันเหมือนกันนะจริงๆแล้ว
เออ โบรแมนซ์เหรอ
<laughs> แม่เออหนีแม่ไปหากันอะไรอย่างเงี้ย
ผีภาคเหรอ
ก็ผีผักได้อยู่นะ
ก็คือเออ คบกันยังไงก็ได้แต่อย่าให้แม่กูรู้อะไรอย่างเงี้ยเห็นปะอย่าให้แม่
เออเออ
จับได้อะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ย
เก๋นะว่าไม่ได้
เรานี่ก็ลากเข้าโบแมนหมดเนาะ
เออเรือผีเหรอ
เฮ้ยก็ได้อยู่นะ
เออ เนาะ
แล้ว
เราประมาณนี้ก่อนไหมปูละครเดี๋ยว
โอเคเลยโอเค
อืม
วันนี้ก็คือวันนี้ก็คือ
ปูตัวละครเนาะมันยัง
เออ EP สองก็มาแล้วเนอะ
ไม่ค่อยมี เออมันยังไม่ค่อยมีอะไรเยอะเท่าไหร่
ใช่เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
อืม
EP สองนั้นใครที่จะมาปฏิบัติภารกิจร่วมกัน บ้างเนาะจะดูซิว่าพี่ปอนว่ามายังหรือว่าป้าหายยัง
อืม ป้าจะหายขิดยัง
อืม
อืม ยังไงก็ฝาก
เราไม่รู้ว่าอาการหนักขนาดไหนไงเพราะว่าตั้งแต่นางบอกว่า
ใช่
นางขิดปุ๊บนางหายเงียบไปเลย
ให้นางได้พักผ่อนเถอะ
เออ
เออนางคงทะเลาะอยู่กับเข็มน้ำเกลืออยู่ตอนนี้
เออ เออ
โอเค ยังไงก็ฝากติดตามพวกเรานะครับ คลิปรีอันนี้ recap เนอะแล้วก็มี react ด้วย ถ้าใคร
ใช่
ใช่จ้า
ยังไม่ได้ดู react ก็ไปดู react ใครที่ดู recap แล้วฟังแล้วก็ยังงง กลับไปดูต้นฉบับ ก็ได้
ที่ไหนนะ
พี่วิวจ้า
อยู่ที่วิว
นะ
สี่ทุ่มครึ่งนะจ้า
ซึ่ง มาทุกวันจันทร์และอังคาร นะครับ
ใช่แล้ว
อ่าใช่เลย
โอเค วันนี้พวกเราสามคนตัวแทนของ channel Fanboys ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า นะจ๊ะ EP 2ตามมากันติดๆสำหรับคลิปนี้พวกเราไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
บ๊ายบาย
อ่า